อารพี่น้องเลยมาพบพอกันนี่เดเนาะมาเนี่มาเจองูสิงได้งูสิงกินแดงแล้วมาเนี่พี่น้องเลยป้าได้มาเจอไซน์นึ่งไปเยียดดิแด่แด่งเยอะอืม ไปอยากกบมาเด้ก็ดังกอไฟกก็ดังเดิมตำรวจตำรวจว้าวเลยโตกับพี่น่องนะโมหน่อยโม่ใหญ่น่ะเนี่ยอกสิประมาณเมตรกว่าผมได้เมตรยี่ไนเนาะโอ้ยต้มขากิรอก Là mình ứng, không quá muốn gì hết mọi người biết nó biết con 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 แซ <c oughs> บ่ะใ <c oughs> นปลามุ่ยเนาะอืมมือเผาฮาเนาะพี่เนาะ <c oughs> พัดเพชรกระแซบต้มสุมกระแซบเนาะพี่น้องเนาะ

เฮ็ดค<บ>าแช่ว่านข้าก่วบาทีมงานเลยทีมงานซอจิจิของเนาลุกกระกองตรงพาจา,าระพูซอ,อป,อ,ปอแต่ละคนก็นเลยนานาแล้วก็โจรมอนไเย็นเบิ่งเลย้อากาศำแดงมาเป็นน้องเนาะ จะได้ม้อห่อนเลยใสเลยเออหัวนช่ไมเด็กวนวขมงอยู่เนาะฝ้นกรชิโต๊กวเด็ใช่ี่เนือิอ้าวจัด ฝน,นก็เคลิบๆเลยบรรยากาศกร็ได้เนาะเครื่องปรุงเอามาใหายเลย ใส่ใส่เต็มุงเอาผัดก่อนดให้หอมกันะนะใส่งกะหรลงมาบักหอมคักระขากักขากรักระขคันหมื่นเลยเด้อนะพี่น้องเลยตามไปเกย ร่มออกเนาะพี่น้องนอะเย็นเย็นใต้ฝนตดน้ํานาะพี่น้องเนะนอนนอนหายนอนหน้าทึอเตาได้ช่วงนี้ก็ได้ไปยังหายอยู่หน้าก็ได้ฟังใต้ฟังดาวก็ได้บรรยากาศดีๆด่ดดมเย็นห้อยหนะ้นาอ คำดงคำดงพี่เนาะตากมาดบรรยากาศตัวนี้ก็มือโงมือดงครับพี่น้องใส่พักแปร์แล้วมันจะเป็นสวนเนาะจะว้ามโอเสียเรไจะได้พญาโดสาระโอ้ค่ะคักดิหาบุได้เรื่องะ มันเพอะเห็ดวะเนี่ยอรแล้วว่านาเป็นนี่ละว่าไม่ยอดได้เนาะแลพอมีอปัญหาเนาะเน่อเป็นเนื่อใส่เป็นใส่ป่ะคือพปใสสลุตแบบพกพ่งมันไปเนามันมยังใส่สำนักเ่เกียวใส่เียวแสบันนี่เกลือแบบขาวเสบเนาะ กอะดูมก,ก,กับแสบกันแล้วดูดกินดูดเอาจุ๊จุุ๊อันนี้แสบหยามเลยแล้วแสบมานี่ก็หยามเลยเอเล้พูดหเล่เป็นย้ามือเผาเหรอกาบเปล่า,าุดหยาดด้วยหน่ะพี่ครับเหนีวเป็นยังไงบักเนียววุ้เพลอ น,นีลูกบวชนะเวอันียกันหน้าเป็นงานาตาแบบเด็กคป<น>เร่มาเดืมจงให้ใครับแคบบ่เรยพีปน้องเลยักขาครับตัวใหญ่ฝากอันดัจิบใบสนิ่เร่อเปน้องเร้ล้างเจอตัวนาเจอกันไหมจิบนาพป่น้องเล้